สวัสดีครับกินอย่างสมเกียรติสัปดาห์นี้นะครับเราอยู่ที่ถนนสรงประภาเขาเรียกริมคลองประปาเลยทีเดียวบรรยากาศดีๆนะครับเพราะว่าเงียบๆสบายๆวันนี้เราจะมากินตำบักฮุงกับไก่ไก่ไม่ใช่ไก่ธรรมดาด้วยนะไก่อบโอ่งของลุงกดอันนี้เป็นสาขา2เขามาตั้งที่นี่นะครับนอกจากมีไก่อบโอ่งแล้วยังมีพวกส้มตำพวกอาหารอีสานเพียบวันนี้เราจะกินอาหารอีสานกับไก่อบโอ่งลุงกดสาขา2ที่สรงประภาตามมาเลยจ้า เอาละครับนั่งในร้านนะครับบอกแล้วว่าไก่อบโอ่ง ลุงกดสาขา2เพราะว่าสาขาหนึ่งอยู่ตรงไหนสาขา2อยู่ไหนเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของร้านครับคุณชมพู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชมพู่ปีนี้30ไปยังฮะ
<laughs> จริงๆ40 49แล้วค่ะ
ไม่ต้องไปบอกเขาสิก็บอกก็เลยไปนิดหน่อยโอ้ย
<laughs> เอาเหรอ <laughs> เอาเลยนิดหน่อยเลยนิดหน่อย
สวยขนาดนี้จะ50อยู่แล้วดูสิเพราะกินไก่อบโอ่งเยอะเหรอ
อืมค่ะ ก็ด้วย
วันนี้พี่ชมพู่เนี่ยเป็นสาวสารคามคือเป็นคนอีสานที่ทำอาหารอีสานแซ่บแล้วก็ที่สำคัญคือเขาได้สูตรไก่อบโอ่งมาจากลุงกด
<laughs> ลุงกดค่ะเป็นคุณลุง
ซึ่งลุงกดเนี่ยสาขาหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ที่
เขาเขียวค่ะ อยู่ที่ทางขึ้นสวนสัตว์เขาเขียวเลย จะเป็นร้านดังเปิดมา20กว่าปีแล้ว
อันนี้เป็นรุ่นหลานละเพราะฉะนั้นก็เอาไก่อบโอ่งของลุงกดเนี่ยมาขายที่นี่เขาส่งที่นี่มาเราก็อบในโอ่งจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอันนี้คือไก่อบโอ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุงกดขายโดยแม่ชมพู่
<laughs>
นะอันนี้แหละครับ
อันนี้จะเป็นหมูกรอบทอดน้ำปลาค่ะ จะเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะจะทำทีละชิ้นนะคะ ไม่ได้ทำค้างไว้ ก็จะกรอบอร่อยเลย คอหมูย่าง
อันนี้
จริงๆชื่อคอหมูย่างแต่จริงๆเป็นคอหมูที่อบในโอ่งเหมือนกันค่ะ อบด้วยเตาถ่านเหมือนกัน เวลาชิมจะหอมหอมกลิ่นเตาถ่านใช่
หอมเตาถ่านหอมเตาถ่านนะฮะอันนี้เป็นคอหมูย่างนะครับอันนี้เป็น
น่องลายค่ะน่องลายคัดพิเศษนะคะ
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้ม
นะฮะ
ค่ะ อันนี้ต้มแซ่บกระดูกหมูใส่กับพายแก้วด้วยค่ะก็ทาน
พายแก้วคือส่วนไหนฮะ
พายแก้วจะเป็นกระดูกอ่อนกรุบๆอะค่ะกระดูกอ่อนแบบกินแล้วกรุบๆจ้าแมนจ้า
อีสานบ้านเฮาหู นะครับ
ลูกค้าจะชอบทานแล้วก็จะกรุบๆกระดูกอ่อน
มันจะกรุบๆเดี๋ยวลองดู
แกงอ่อมค่ะแกงอ่อมไก่คนอีสานต้องมีอ่อมไก่ <laughs> ต้องมีอ่อมแกงอ่อม
อ่อมไก่ แกงอ่อมนะครับแล้วปลาตอนนั้นมาจากไหนล่ะ
อันนี้จะเป็นปลานิลทอดไม่ธรรมดาค่ะจะเป็นปลานิลทอดสูตร สูตรคุณยายค่ะก็คือจะเป็น
สารคามไม่ใช่
แมนจะทอดแล้วก็ใส่ น้ำซีอิ๊วมันจะมีรสชาติในตัวเลย
นี่ใส่ยังนะพี่ยังไม่ใส่อันนี้ใช่ไหม
มีค่ะมีอยู่ในนี้แล้วเรียบร้อยใช่มันจะมีรสชาติ
อ๋อราดไปเรียบร้อยแล้ว ต้องทอดเสร็จก่อนแล้วมาราดร้อนๆมาราด
ใช่เพราะฉะนั้นจะกรอบทั้งตัวแล้วมีรสชาติเลยลูกค้าจะชอบมาก
อันนี้ไส้กรอก
ทานกับส้มตำไส้กรอกอีสานนี้จะแบบมีความเปรี้ยวๆนิดนึงนิดหน่อย
อีสานบานเฮา แบบไส้กรอกอีสานเปรี้ยว
อร่อย
นะอันนี้ลาบ
ลาบหมูอันนี้ ทุกคนต้องกินอยู่แล้วเป็นเมนูประจำชาติไทยและชาติอีสาน
คือถ้าสั่งส้มตำร้านอาหารอีสานเนี่ยต้องมีลาบ
<laughs> ต้องมีลาบ
แล้วกินลาบเนี่ยภาษาไทยลาบเนี่ยคือลาบได้ลาบได้ผลเพราะฉะนั้นถ้า
ได้ทานค่ะพี่
นาต้องกินลาบ
<laughs> จ้ะ
อันนี้ยังครับ
อันนี้จะเป็นเมนูสูตรพิเศษอันนี้ชอบเป็นส่วนตัวอันนี้ทำเองเลยนะคะจะเป็นคอหมูย่างของเรานี่แหละแต่มายำใส่องุ่นค่ะรสชาติกินแล้วจะสดชื่นลูกค้ากินก็จะชอบแบบโอ๊ยชอบรสชาตินี้จังเลยกินแล้วสดชื่น
มีเฉพาะร้านนี้เนาะ
ใช่เฉพาะร้านเราเลยค่ะ
คราวนี้มาถึงหมวดหมู่ตำบักหุงหรือตำส้มตำ
ค่ะ
นะฮะ ตำบักหุงหรือตำส้มตำของเราเนี่ยเราบอกเลยว่าร้านเนี้ยส้มตำหรือตำบักหุงมีหลายอย่างมาก
อืม
มีทั้งส้มอันนี้เป็นส้มตำข้าวโพด
ค่ะ
อันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ส้มตำแซลมอน
ค่ะ
และที่จบอันนี้คือส้มตำถาด
ตำถาดค่ะพี่
เพราะฉะนั้นอยากจะสั่งอะไรตำได้หมดสารพัดตำเลย
จริงค่ะ
น้ำปลาร้าที่นี่นะครับเขาปรุงรสมาอร่อยมากอันนี้ที่พูดเนี่ยเพราะเคยกินแล้วแต่วันนี้ต้องมากินอีกทีนึงเพราะอยากให้คุณผู้ชมที่ชมรายการกินอย่างสมเกียรติเนี่ยได้เห็นความอร่อยว่าแซ่บอีหลีตัวเรามาเริ่มกันเลยทีเดียวอ้าวเพราะฉะนั้นมาเลยครับเราจะเริ่มไก่อบโอ่งก่อนเลย
ค่ะ
โอ้ยน้ำเปล่าเอาไปไม่กินหรอกตอนนี้
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
นี่ เอาตรงไหนดีก่อนเอาน่องแล้วกันนะ
น่องค่ะน่องค่ะน่องค่ะพี่
จะ เอาหยิบมือไปเลย ไก่อบโอ่งครับ
<laughs> เป็นไงคะพี่
กลิ่นหอมเตาถ่านเตาอะไรโอ่งอ่ะ
ค่ะ เตา ค่ะใช้เตาถ่านค่ะ
มันละอุอ่ะ แล้วตัวที่หมักเนี่ย กัดเข้าไปเนี่ย เจอไอ้ตัวหมักอ่ะเครื่องหมักอ่ะมันมีอะไรมั่งหรือความลับ
ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นสูตรเฉพาะนิดนึงนะคะแต่ว่าสูตรของเราจะมีความกลมกล่อมถึงเนื้อข้างในไก่เลยค่ะหมักกันเป็นคืนๆค่ะ
อร่อยอ่ะ เข้าไปอยู่ข้างในเลยอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้กินต่อ
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากไก่อบโอ่งของเขาเนี่ยนะครับ นุ่ม แล้วก็เนื้อไอ้ตัวหมักเครื่องหมักเขาเนี่ยเข้าถึงไส้ในเข้าไปถึงในตัว จะมาอยู่ในการด้วยกันดีไหมเนี่ย เข้าไปแบบซึมเข้าไปเลย <laughs> ซึมเข้าไปเลยนะครับอร่อยมาก อันนี้เป็นหมูสามชั้น
ใช่ค่ะ
ทอดน้ำปลา
ค่ะ
ก็สูตรที่ร้าน
สูตรที่ร้านค่ะก็จะกรอบ
นี่น้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวเนาะ
ๆค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
เอาซะหน่อย
ค่ะ เนี่ยพี่
อืม หอมน้ำปลา
ค่ะ
หมูสามชั้นน่ะ มันไม่มาก แล้วก็น้ำปลาที่เอาไปทอดเนี่ยหอม
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะเมื่อกี้ลืมไปว่าจะไม่ใส่น้ำจิ้มอยู่ละเพราะว่ามันหอมด้วยตัวน้ำปลากับหมูสามชั้นอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้จะเป็น ตัวที่หลายคนมากินแล้วบอกว่าเป็นคอหมูย่างที่หอมมากเนื่องจากว่าเขาเอาคอหมูเนี่ย ไปย่างในโอ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากไก่อบโอ่งแล้วยังคอหมูอบโอ่งอีก
อบเนี่ย ค่ะ
ขอชิมเขากินไปแล้วล่ะ เคี้ยวไม่ไหวเลย คอหมูย่างอบโอ่ง
ดีไหมคะพี่
หอมมาก แล้วก็ใครอยากกินรสชาติจัดจ้านก็ใส่กับแจ่วไป อันนี้เมนูเนื้อ ถ้าใครทานเนื้อนะฮะ เนื้อน่องลาย ลวกจิ้ม จิ้มกับแจ่วเนาะ เป็นบอก
นี่เลยพี
เอาแจ่ว่ไหนล่ะ
แจ่วนี่สูตรของเราแล้วก็เข้มข้นพี่เห็นไหมคะแจ่วนี้จะเป็นแจ่วรสแซ่บซีดลูกค้าจะชอบมากมีขอเบิ้ล
แมน แซ่บซีแซ่บซีแซ่บซี
ค่ะท่านไหนที่ชอบทานเผ็ดได้นี่
มีปลาแดกปะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
เป็นแจ่วแบบแจ่วพริกป่นน่ะ
แจ่วพริกป่น
แจ่วพริกป่นบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่แหละ
ลูกค้าก็จะแบบขอบางคนชอบทานเผ็ดก็ขอเติมแจ่วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะพี่
เนื้ออร่อย แจ่วแซ่บจี๊ดจ๊าด กับพุงแก้มในน้ำลายออกมาแบบ พุ่งกันสู้กันอยู่ แซ่บอีหลี อร่อยอร่อย
ดีใจค่ะพี่ดีใจค่ะพี่
ต่อไปแกงไว้ทีหลังดีไหม
ค่ะ
ประมาณนี้ก่อนเนาะ อันนี้ไหนนะเมนู
อันนี้ ยำคอหมูของเราเนี่ยค่ะแต่เป็นยำใส่องุ่นค่ะพี่ทานแบบเน้นความสดชื่นสมุนไพรใส่ตะไคร้นะคะพี่ใส่ตะไคร้เยอะๆ
นี่ ชิ้นใหญ่จังเลยชิ้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย ชิ้นใหญ่โพด
ซอยตะไคร้ซอยตะไคร้ค่ะ
มีใส่ตะไคร้ด้วยเหรอ
ค่ะจะกลิ่นหอมตะไคร้นะคะ ค่ะ
ช้อนกลาง
นะคะมีความองุ่นมีความยำ
ตะไคร้หอมแดงองุ่น หมู คอหมูย่าง อบโอ่งทุกอย่างเราไปคลักเคล้ากันไปกับ ส่วนผสมที่ทำมานะครับทำให้กินแล้วสดชื่น กินแล้วสดชื่นเลย อารมณ์เสียมากินเนี่ยหายเสียเลย
จริง
เนาะ อร่อยอร่อย
<laughs> ไม่ค่ะคือทานแล้วอร่อยสดชื่นอะไรอย่างนี้
อร่อย อันนี้ลาบ ไปร้านอาหารอีสานบสั่งลาบอยู่บนใดเลย
ต้องกินทุก
เพราะมันได้ลาบไง
ได้ลาบได้ลาบ
ยิ่งใกล้ๆวันหวยออกเนี่ย ต้องซื้อลาบ กินลาบ อันนี้ลาบหมูสูตรสารคามเนาะ
สุสารคามแมนจ้ะ
หอมข้าวคั่ว
ใช่ครอบครัวก็คั่วเองคั่วทุกวัน
หอมข้าวคั่ว แล้วตัวลาบเนี่ยเขาไม่แฉะทำให้เวลากินเนี่ย มันได้เนื้อได้หนังเต็มที่บางร้านทำแฉะมานะมาแซ่บ
ค่ะค่ะ
อันนี้เขาทำให้แห้งแบบดีเลยเนี่ย
ค่ะ
น้ำนิดหน่อยพออันนี้เป็นสูตรอีสานจริงๆมาถึงไส้กรอก
นะพี่
ไส้กรอกอีสาน นี่ ของที่ร้านเนาะ
ใช่
จริงๆมันต้อง
คัดมาอย่างดีเพราะว่าจะเป็นของทุกอย่างจะเป็นคุณภาพเดียวกับที่เราทานค่ะที่บ้านเราทานยังไงเราอยากให้ลูกค้า
เรากินยังไง ลูกค้ากินอย่างนั้น
กินอย่างนั้น
ไส้กรอกอีสานครับกับพริกขี้หนูสวนนะฮะแล้วก็ถั่วลิสง จริงๆต้องกินอันนี้ด้วยจะข่า
ขิงอ่อนค่ะพี่ขิงอ่อน
เอาขิงด้วยโทษที
ขิงอ่อนขิงอ่อน
พี่ก็เรียกไปด้วยขิงอ่อน
ขิงอ่อนขิงอ่อนค่ะ
เจมนี่คือขิงอ่อนไม่ใช่ข่า พอพูดแล้วลงเสียงเลย ขิงอ่อน
อืม เข้ากัน
ไส้กรอกเนื้อแน่น เปรี้ยวกำลังดีไม่เปรี้ยวมาก กัดเจอพริกขี้หนูสวน กับขิงอ่อน อร่อยครับ ส้มตำเนี่ยตำสารพัดเลยมีตำข้าวโพดมีตำไทยตำปูปลาร้ามีตำแซลมอนอันนี้ตำถาดเป็นตำลาวขออนุญาตเลยถ้าตำอร่อยอย่างเดียวทุกอย่างอร่อยหมดเพราะมันอยู่ที่ฝีมือ
มีตำไหลบัวมีตำไหลบัวกุ้งสดมีตำถั่วหมูกรอบนะคะมีสารพัดตำเลยลูกค้าชอบแบบไหนได้หมด
เห็นไหม อันนี้ตำถาดเลย นี่ปลาแดกเลยเนาะ
ที่ร้านจะรสจัดหน่อยนะคะถ้าเกิดลูกค้าไม่ทานเผ็ดก็แจ้งได้แต่รสชาติปกติของเราคือจะจัดนิดนึงจัดแบบคนสารคามค่ะจะกินจัดๆหน่อย อร่อย
แซ่บ
<laughs>
แซ่บจริงๆนี่ตำลาวไม่ใช่ปู ต้องกินกับปลาสิ
ให้กินกับปลาพี่เดี๋ยวน้องทำให้ โอ้ขอโทษค่ะ
ต้องขออนุญาตเจ้าของร้าน ปลานิลทอดราดซีอิ๊วเป็นสูตรของคุณยาย สูตรคุณยาย
น้องเตรียมช้อนกระซ่อมให้หน่อยนะคะ
สูตรคุณยายมาเลยค่ะของพี่เลย
ของพี่เขามีโอเค
พี่ยึดปลาตัวนี้ไว้ห้ามใครกินพี่กินคนเดียว เพราะนั้นพี่ไม่ใช้ช้อนกลางนะจ๊ะ
จ้ะ
เป็นปลานิล
ค่ะพี่
ปลานิลทอด
เขาจะมีรสชาติในตัวเขาพี่ชิมปลาเปล่าๆก่อนก็ได้
ปลานิลทอดที่ ทอดเสร็จแล้วเนี่ยคุณยายเนี่ยจะเอาซีอิ๊วราด
ค่ะจะเป็นซีอิ๊วปรุงนะคะปรุง
ซีอิ๊วปรุงรสนะไม่ใช่ซีอิ๊วดุนซีอิ๊วมีปรุงรส
เขาจะมีรสชาติค่ะ
หอมอะ จะ
เด็กๆก็ทานได้บางคนเด็กเด็กบาง
อร่อยอร่อย
ลูกค้าบางคนเด็กๆก็ชอบทานกับข้าวอะไรเงี้ยจะมีรสชาติ
แต่คุณยายสั่งให้กินกับส้มตำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะจะทานกับส้มตำแต่คนอีสานเรากินปลากับส้มตำ
เพราะว่า ไม่เพราะว่าคุณชมพู่อ่ะคุณยายเขาสั่งให้กินแบบนี้ก็เลยกินมาแบบนี้เขาเลยมาให้เรากินแบบเขา นี่กินส้มตำเลยปลานิล
ขอบคุณค่ะ
เข้ากันอ่ะ
เข้ากันอยู่นะพี่
ปลานิล
กินเป็นกับแก้มส้มตำอ่ะ
กับส้มตำ
อ่า
เข้ากันไหมครับ มะละกอกรอบอร่อยน้ำปลาร้าหอม ตัวปลานี่ก็หอมด้วยซีอิ๊วสูตรที่เขาทำเองนะไม่ใช่ซีอิ๊วล้วนๆนะซีอิ๊วคุณเป็นสูตรของเขาแหละคุณยายทำไว้
ค่ะ ซีอิ๊วปรุง
ทอดปลาร้อนๆมา กรอบๆแล้วก็เอาน้ำซีอิ๊วราดตอนนี้น้ำซีอิ๊วซึมซาบเข้าไปในเนื้อปลาแล้ว
ใช่
อร่อยอ่ะมาแกง
อร่อย แกงค่ะขออนุญาตนะคะ
ขอถ้วย
นี่มีค่ะ
อย่างละคำพอ
เดี๋ยวน้องทำให้อย่างละคำนะคะ
เอาอันแรกก่อน อันแรกเป็น
ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนค่ะ
ชิ้นเดียวพอครับพี่
อันนี้ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งเป็นพายแก้วค่ะพี่
พายแก้ว
หนึ่งชิ้นเอาความแซ่บความแซ่บคือ
พายแก้วแล้วมีพายแก้วแล้วมีพายอะไรอ่ะ คุณแผนอ่ะ
พายแก้วแล้วก็เป็นซี่โครงอ่อน
พายแก้วพายอะไรพายงามเหรอพายอะไร อันนี้แค่พายแก้วก่อน
อันนี้ก็จะ
ชิมน้ำก่อน
แซ่บๆเหมือนกันค่ะก็จะเผ็ดๆแซ่บๆ
โอ้ยแซ่บ
แซ่บๆแซ่บจี๊ดแซ่บจี๊ดแซ่บจี๊ด
โอ้ยแซ่บ แซ่บจี๊ด อุ้ยเอาพายแก้วอันนี้พายแก้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ มีกรุบๆพี่ ทานง่ายนุ่มไหมคะนุ่มร่อน
นุ่มค่ะ
<laughs>
แซ่บ
แซ่บลองชิมกิน
อ่อมมั่ง
ชิมออมอ่ะ
เอาใช้ชามเดียวกันได้ไหมเนี่ย
ได้จ้ะ
ไม่ว่านะ เพราะอีสานบ้านเฮานำกันมาเป็นอย่าง
น้ำกันบ่เป็นอย่าง
เอาทั่วพอคำล่ะเอาพอคำ
เอาพ่อคำ
ขออนุญาตบางทีต้องมีภาษาอีสานนำเด้อว่าคนหนองบัวลำพูเจอคนสารคามน่ะ อาหารแซ่บแซ่บ
อันนี้
สั่งได้อย่าแบบรสชาติแบบปันได
ตรงนี้กระดูกเอาออกให้ก่อนแล้วค่ะอันนี้ทานได้เลยค่ะ
งั้นก็กินกระดูกด้วยนะเนี่ย
ค่ะไม่มีแล้วค่ะ
อันนี้เป็นอ่อมไก่ คนอีสานต้องกินอ่อม ผักชีลองผักชีลาวอะไรของแซ่บ
เครื่องครบ หอมขึ้นจมูก นี่กินปลาร้าหน่อยๆใช่ไหมพี่
บะแดกน้ำแล้วก็พริก
เออ
ขี้หนูตำลงไปอ่ะ
จ้า
ตำลงไปในอ่อมอ่ะ จี๊ดจ๊าดมาก หมดยังเนี่ย
ยังไม่ชิมอะไร
หมูจะเอามาอีกไม่พอแค่นี้ยังไงกับข้าวแค่12อย่างเองได้ไงเนี่ย สัก15 อย่างได้ไหม
ต้องสั่งเพิ่มต้องสั่งเพิ่ม
เดี๋ยวไปสั่งเพิ่มหลังใหม่
ต้องสั่งเพิ่มหลังใหม่
อร่อย
ค่ะพี่ค่ะ
แซ่บ คือหมายถึงว่าต้องบอกเลยว่าไก่อบโอ่งเขาเนี่ยรสชาติดีมากแล้วตัวน้ำหมักที่เขาหมักเข้าไปกับไก่ก่อนที่จะไปอบโอ่งเนี่ยมันซึมเข้าไปอับสอบเข้าไปในตัวเนื้อไก่ไก่กัดไก่ทุกคำก็จะเจอเครื่องหมักที่ทำให้ไก่อร่อยรสชาติจะหวานนิดๆนะฮะเหมาะกับกินกับส้มตำกินกับอะไรก็ได้สารพัด พี่ชมพู่ฝากร้านไว้กับคุณผู้ชมหน่อย
จ้ะ
ช่วงนี้ให้พี่คนเดียวเลยฉายเดียว
<laughs> ขออนุญาตฝากร้านนะคะ ร้านไก่อบโอ่งลุงกดนะคะ ตรงนี้จะเป็นสาขาปตท DC Park อยู่ตรงเลียบคลองประปานะคะ มาง่ายเลียบถนนเลียบคลองประปา จากแจ้งวัฒนะก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะคะ มีปั๊มปตทปั๊มเดียวเลยนะคะ ก็ในปั๊มปุ๊บก็จะเจอร้านไก่อบโอ่งเลยนะคะ
เปิดกี่โมง
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาทานที่ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงครึ่งนะคะ ปิด 2 ทุ่มค่ะ มีความแซ่บใช่เปิดทุกวันมีความแซ่บเสิร์ฟให้
ทุกวันไหมคะ ไม่มีวันหยุด มีความแซ่บเสิร์ฟให้
ถ้าเน้นแซ่บๆแบบลาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีสานอีสานมาได้เลยใช่
แบบอีสานบ้านเฮา ที่สำคัญคือไก่อบโอ่งเนี่ยถ้าไม่ได้ไปกินที่เขาเขียวนะครับมากินที่นี้ได้เลยนะครับเป็นสูตรของลุงกดซึ่งเป็นญาติกับทางพี่ชมพู่เขาแล้วก็ส่วนอาหารอีสานเนี่ยที่ร้านนู้นเขาไม่มีนะ
ค่ะ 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 จ้ะ
ที่ร้านมีเพราะว่าหลานเขาเป็นคนสารคามอาหารแซ่บแบบอีสานบ้านเฮาแต่แบบแซ่บแบบไหนก็บอกนะครับ
สำหรับเบอร์โทรนะคะติดต่อได้นะคะก็098นะคะ664
เบอร์โทร
6688นะคะโทรมาจองโต๊ะได้ค่ะ 098ค่ะ098นะคะ664
อีกทีครับ ขออีกที
6688นะคะโทรมาจองโต๊ะก่อนได้นะคะ
นะครับเพราะฉะนั้น สั่งเดลิเวอรี่อะไรได้หมด
สั่ง Delivery ได้หมดค่ะมีใน LINE MAN ใน Grab นะคะ search หาไก่อบโอ่งลุงกดปตท DC Park นะคะ
โอเค
นี่ค่ะ
นะครับบอกแล้วว่านอกจากไก่อบโอ่งที่อร่อยแล้วเนี่ยนะครับพอได้อาหารอีสานเข้าไปแล้วกินกับไก่เนี่ยมันเข้ากันเข้ากันแซ่บอีหลีตัว
<laughs>
ส้มกับปลาแดกแซ่บแซ่บปลาร้านัวนัวอร่อยมากๆเลยนะครับมากินได้เลยไก่อบโอ่งลุงกดสาขาสรงประภา ขอบคุณมากครับพี่ชมพู่
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
โอ้ยแซ่บแซ่บกินอีกกินต่อกินต่อกินต่อโอ้ยเสียงปรบมือด้วย มีพวงมาลัยไหมพวงมาลัย